มีเรื่องของสองสามีภรรยานะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับถึงการสู้ชีวิตนะฮะก่อนหน้านี้สองสามีภรรยาคู่ที่ว่านี้ก็มีอาชีพในการทำธุรกิจขายเสื้อผ้ามีรายได้เป็น10 ล้าน
อื้อฮือ
นะมีรายได้เป็น10 ล้านว่าอย่างนั้นทีนี้เนื่องจากว่าไม่มีประสบการณ์ในการค้าขายทำให้เขาบอกว่าเนี่ยเริ่มขาดทุน และก็รายได้ก็ลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งหมดตัวฮะ
โอ้
ทุกวันนี้มาประกอบอาชีพนำกะลามะพร้าวและก็เศษไม้ที่เหลือใช้เนี่ยมาประดิษฐ์เป็นตุ๊กตาและก็รถเก่าโบราณขายครับท่านผู้ชมฮะดูนะครับนี่ชีวิตมันต้องเดินหน้าแบบนี้
โอ้
นักข่าวได้ไปพบกับนายสวรรค์หิงหลวงอายุ72 ปี และก็นางศรีอวนเลิศทองอายุ76 ปีนะครับสองสามีภรรยาซึ่งอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ที่6ตำบลบัวงามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีดูสภาพบ้านนะครับก่อนหน้านี้ทำธุรกิจนะครับเป็น10 ล้านนะครับนี่นะฮะทั้งคู่เนี่ยอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่ในกรุงเทพมหานครมีเงินเนี่ยมากถึง10 ล้านบาทแต่ว่าชีวิตเนี่ยมันพลิกผันไปนะครับเนื่องจากว่าไม่มีประสบการณ์ในการค้าเริ่มขาดทุนและก็เงินก็เริ่มลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งหมดตัวฮะ
ค่ะ
ใครจะเชื่อแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วต่อมานะครับสองสามีภรรยาได้เริ่มมองหาอาชีพจากสิ่งที่ใกล้ตัวนำกะลามะพร้าวมาประดิษฐ์เป็นรถตุ๊กตานะครับตุ๊กตาที่ว่านี่แหละเป็นรถตุ๊กๆที่ว่านี้นะฮะ
โอ้
เป็นรถตุ๊กตาด้วยเป็น ตัวตุ๊กตาด้วย
เป็นตุ๊กตาด้วยแล้วก็เป็นรถตุ๊กๆด้วยเออ
เป็นรถตุ๊กๆด้วย เนี่ยเมื่อภรรยานำไปขายที่สนามหลวงก็มีอาจารย์จากกรมศิลปากรมาเจอเข้าก็เลยแนะนำให้ไปขึ้นทะเบียนเอาไว้ ภรรยาก็ไปขึ้นทะเบียนที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยทำและก็ทำเป็นสินค้าโอท็อปขนาด3ดาวระดับ3ดาวว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆทำเป็นตุ๊กตารถเวสป้าก็ทำรถโฟล์กเนี่ยรถเก่าๆเนี่ยฮะกลายเป็นของฝากของที่ระลึกมีรายได้เพิ่มขึ้นนี่เป็นตัวลิงใช่ไหมคุณสอง
อืมใช่เป็นคนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นทุกอย่างเป็นตัวกระต่าย
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยรายการปัญญาปันสุขของช่อง Workpoint ได้เข้าไปช่วยเหลือนำเรื่องราวไปออกอากาศมีการช่วยซื้ออุปกรณ์ต่างๆทำให้มีงานทำมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวนี่มากขึ้นนะครับสองสามีภรรยาก็เริ่มรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยนะฮะก่อนที่จะมาทำเนี่ยไม่มีรายได้เลยนะครับแต่ว่าทาง Workpoint ได้เข้ามาช่วยตรงนี้ทำให้ขายของได้ดีขึ้นมาว่าอย่างนั้นหากมีโอกาสจะมากราบขอบคุณนะครับรายการปัญญาปันสุขนะครับคุณปัญญาด้วยตัวเองอ้าวเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยครับสองสามีภรรยาครับ
ผมเห็นกะลามะพร้าวนี่มันเยอะเลยกะลาเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับลูกเล็กๆเนี่ยน่ารักเลย
อืม
เนี่ย จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ยังไง ผมคิดว่าครั้งแรกเนี่ยผมทำตุ๊กๆก่อน ผมทำตุ๊กๆปี51เพราะว่าตุ๊กๆเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของไทย จับผิดจับถูกอยู่รวมเดือนเลยล่ะที่จะเป็นตุ๊กๆไม้อะนะ ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดอย่างเดียวว่าขอให้ขายได้ได้มาซื้อกิน เพราะไม่มีรายได้อะไรเลย ก็ขอบพระคุณ คุณปัญญานะครับบริษัท Workpoint ใช่ไหม แล้วก็คุณติ้วนะครับตั้งหัวไทยของราชบุรี ที่ช่วยเหลือผมแล้วก็ทางกรมศิลปากรทุกคนอาจารย์ได้มาช่วยออกแบบ ให้ผมได้มีงานทำนะครับก็ขอบพระคุณคุณปัญญา นะครับแล้วสักวันหนึ่งจะไปกราบท่าน ผมเห็นกะลามะพร้าวนี่มันเยอะเลย
ขณะที่อาจารย์วสินบุรีสุภานิชวรพาสเจ้าของโรงงานปั้นโอ่งเท่าหงไทยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีก็บอกว่าเนี่ยเริ่มจากรายการปัญญาปันสุขนี่แหละนะครับพยายามหาพื้นที่ให้คุณตาเนี่ยมีพื้นที่ในการวางจำหน่ายสินค้าก็เลยติดต่อไปที่โรงงานเท่าห้องไทยนะครับและก็ร้านกาแฟแท้งที่จังหวัดราชบุรีเพื่อวางสินค้าพอเห็นแล้วรู้เลยว่าคุณตาเนี่ยมีทักษะมีฝีมือแต่ก็ต้องมาเสริมเรื่องความหลากหลายรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้นก็เลยเชิญอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ดีมีความหลากหลายมากขึ้นส่วนผลงานของคุณตานั้นจะมีโอกาสไปแสดงจำหน่ายที่งาน Craft Bangkok 2024 นะครับที่ไบเทคบางนาอ้าวใครอยากไปชมนะครับในระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนาใครจะไปชื่นชมผลงานของคุณตาก็ไปได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะช่วยเหลือคุณตาสวรรค์เนี่ยนะครับให้มีรายได้ก็สามารถสั่งซื้อเป็นของฝากคือเป็นของฝากก็ถูกใจว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยฮะเอาไปไว้ตกแต่งบ้านเป็นของที่ระลึกก็ได้เลยหรือจะนำไปขายต่อที่ร้านของตัวเองก็มีแบบน่ารักหลายๆสไตล์ทั้งย้อนยุคทั้งร่วมสมัยราคาเริ่มตั้งแต่150
อืม
บาทติดต่อสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ของผู้เป็นภรรยานะครับนางศรีอวนเลิศทอง 080 276 2679นี่นะครับเอาช่วยเหลือกันชีวิตนะครับมันต้องเดินหน้าต่อไป นี่ขนาดคนเคยทำการค้านะขายเสื้อผ้าเนี่ยมีรายได้เป็น10 ล้าน
ค่ะ
นะครับอย่าว่าแต่เขาแต่เราเลยนะครับทุกคนมีโอกาสพลิกผันได้แต่มันพลิกไปแล้วมันผันไปแล้วต้องรื้อฟื้นกันใหม่เดินหน้าต่อสู้กันต่อและก็คุณตาสวรรค์ก็เป็นตัวอย่างของคนสู้ชีวิตครับ
อืมใช่ อืม ใช่ไม่ย่อท้อด้วยนะคะพอขยันตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมาโอกาสดีๆอย่างรายการปัญญาปันสุขที่มองเห็นความสามารถตรงนี้ออกมาเผยแพร่ตอนนี้คุณตาก็เป็นที่รู้จักแล้วด้วยนะคะ